โลโก้ Official ครับ สวัสดีพี่น้อง รอบค่ำพี่น้อง ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ รอบซ้อมรอบดึกครับ run คอนเสิร์ตรอบรอบดึกนะฮะเราซ้อมรำตอนกลางวัน แล้วคอนเสิร์ตเรามา run ต่อนะครับผมบรรยากาศท่านนอนแดนเซอร์ท่านศิลปินครับกำลัง อันนี้ท่านผู้ชมมารอมารอเบิ่งแล้ว ป๋าเบิ่งหมอลำบ่แม่ เบิ่งแต่พี่ละเนอนย่านมื้อนั้นย่านนั้นบ่ได้เบิ่ง เอาเบิ่งแต่พี่ละจะได้เปรียบหมู่
อันแม่นจังได้เปรียบ
<laughs>
มาคือเก่าหลามือไปแสดงที่บ้านไปว่า
เมื่อเมื่อเปิดวงมาบ่แม่บัดนี้
มาแม่ก็อยู่กับบ้านนี่เนาะ
โอเค โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้แฟนคลับแม่เดือนเพ็ญมาครับผม พี่น้องบรรยากาศช่วงหัวค่ำศิลปินเขากระดมยาแล้ว
ทาทา
ฮ่าวะ
ถ้าได้หอดคิว
ขอนั่งน้อยๆน้ำเนี่ย เย็นบ่บอกใครมีเก้าอี้ส่วนตัว
อ๋อมานั่งน้ำบัว มันไม่จืดเหรอ
เอาพัดลม
พัดลม
คอยหาพัดลม ไม่อย่างน้อยทางนี่ นางเอกอีฟพี่น้อง เอาเก้าอี้ข่อยขึ้นมางา โอ้เงินหลาย วันไหนไม่ยกคนแล้วอยู่ในมุมมือพี่น้องสอง ยังไม่มา รอก่อน สั่งสบู่พี่น้อง เพิ่นใส่ดีว่าสั่น หน้าเพิ่นขาวจุนพูน นี่โชว์แรกครับ บรรยากาศ ทีมงาน แดนเซอร์ก็นั่งรอรันนะครับ สิบสองนี่เจอกันครับผมโชว์ต่างๆ รูปแบบต่างๆเขาซ้อมดึกบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่น เขาเจ้าก็แถวเนี้ยก็เป็นหอพักเยอะแล้วก็ต้อง ต้องอ่ะ ก็ต้องพักผ่อนเนี่ยพี่น้อง จากนักดนตรี บอสก็ไลฟ์สดนะครับ บอสก็ไลฟ์สดอยู่ เขาชมทางไลฟ์สดได้นะครับเวลานี้ พัดลม พี่น้อง วันที่สิบสองนะครับ เราชมฟรี ชมฟรีพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจกันครับ วันนี้ก็บรรยากาศที่เราซ้อมนะครับ วันนี้ขอบคุณ ทีมงานทุกทีมงานนะครับที่ เอ่อเป็นสปอนเซอร์น้ำให้พวกเรานะครับ เย็บ
ถ่ายคลิปเหรอ สวัสดีค่ะ น้องกิฟสโรชาค่ะ
ยูทูบ
วันนี้เรามาดูนะคะกำลังรันสคริปต์เนาะ วันนี้มีแดนเซอร์ด้วยวันแรกที่เรามีแดนเซอร์นะคะฝาก
นางเอกยิบพี่น้อง
พี่รู้ฝากเนี่ยค่ะ แม่แม่ๆค่ะ
รับบทเป็นนี่ยังก่อน
เอ่อในล้ำเรืองบ่ เอ่อสาวจำปีค่ะสาวซาจำปี
สาวจำปี <laughs> ชมฟรีครับผมวันที่สิบสองนี้นะครับบ่มีบัตรกลุ่มปิดพี่น้อง ไม่มีบัตรกลุ่มปิดนะครับ แต่ว่ามีบัตรหน้างาน สภาพโลโก้เวทีเออท่านนี่จะมีแสงเนี่ย แต่จะเป็นแล้วก็นางชมคนละพี่น้อง วันที่สิบสองตุลาใกล้ฮอดมือแล้ว นับถอยหลัง แต่ว่าดีเพราะว่าบอสใจดีนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้ชมฟรีกันเลยนะครับบ่ต้องเข้ากลุ่มยากแต่ว่ากับพี่น้องมาหน้างานกับซิมีแจกจับรางวัลอะไรต่างๆ ซื้อบัตรแล้วก็ได้รางวัลกลับไปด้วย นะครับผม ซื้อบัตรแล้วกันรางวัลกลับไปนะ อะไรล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพบพ่อกัน อย่างแน่นอนครับม่วนแน่นอนซอยแก่งยางปาง โชว์แรก โชว์แรกผ่านไปนะครับ ถ้าคนใดเห็นอย่างกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องพบกันครับผม